มือขับรถไถครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็เป็นนาอีกเจ้าหนึ่ง ฝั่งนี้ก็นาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ นาเฮาฮอดนี่ ไฮ่นี่นะครับ ก็ประมาณเกือบเฮกตาร์แล้วครับ เกือบ 6 ไร่นะ นี่ ต้นนี่ หน้าทุ่งเหนืออีก หน้าทุ่งนี้จะเป็นหน้าที่ได้ข้าวหลายครับพี่น้อง ดินหล่ม ดินพูน เครื่อง ขออนุญาตเด้อ เครื่องพี่ละ เครื่องแข้งเลย
มีแต่ฮอยตีนประกาศ
ดินหล่ม อ๋อ ท่านว่าอยู่กับไอ้โจ้กับน้องทาง ไปกินข้าวกัน บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง เออ มดมันจะใส่วะ
โย จักมาใส่แล้วรวยโต มันก็ไต่ขึ้นได้แล้วปุ๊บ
เออ โอ้ย
ไปหาเอา มาเอาอีหล่ามา บ่มีบ่อนอยู่รวย
กัน
ชิ
ตะกี้น้อยๆ นึง
ชิ นี่ ลงเลย ชิ ลง ชิ
กัน
ลง ชิ หนึ่งเลยสิเสร็จนี่
ตอนนี้เขาก็ดำนาไฮ่นี่ใกล้สิแล้วนะครับพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วมื้อนี้ เป็นไฮ่ที่ผมหาดมื้อเช้าเลยนะครับเนี่ย ส่วนนี้ก็สิเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไฮ่นะครับ เจ็ด แปด เก้า เก้าไฮ่ ที่ยังทันได้ดำ เก้าไฮ่ เทิงโน่นปุ้นคือดำเสร็จแล้วนะครับ ดีแต่หน้าดำง่าย บ่จิ ออกไป เดี๋ยวกล้านะครับ กล้าเบิดแล้ว ไม้หามนี่ ไม้หามอยู่นี่ <laughs> การสบายแท้ การนี่นะ เดี๋ยวกล้ากันครับอันนี้
โอ้ย หวนหวน ฟ้าฮ้องละนอหวนหวน อันดังสีนวลนวลเอ้ย บุญเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองละเฮาเว้า จับเซิงเพพร้อมกันไห แบฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ย ตอนเจ้าก้มแม่นหน้าไห ก็ยังเว้าว่าบ่ลืมนั่นเด้ บุญเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า อันนำกันนำหนีนำ สวรรค์เมืองแม่นคนเอ้ย คันว่าคันนอมาความ ก็ยังเพี้ยนว่าแมวนั่นเด้ สาวเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า คันตายดับเจ้ากะเออ คันตายวายเจ้ากะเออ บาดมาถึงนอสู่มือ เป็นสังเจ้าเล่าลืมนั่นเด้ โอ้ย นี่แล้วบุญเอ้ย ตาดำมนมนเอ้ย บุญเอ้ย บาดว่านกโนเข้าไข่ ก็ยังเอาแก้มกายคอนนั่นเอง บุญเอ้ย บาดว่านกนอเข้านอน ก็ยังเอาแก้มแม่นกายไม้ บาดอินตองเจ็บป่วยไข้ สิเอาแก้มกายผู้ใดละน้อง โอ้ย นี่แล้วเปิ้นวันสีเวินเอ้ย สีทรงแคมเซเอ้ย สาวเอ้ย ลำนี้เหลียวแม่นเห็นน้อง ปากของกายตั้งบ่เที่ยง อาสีเวินเจ้าอังเอ้ย มาพบสีโนกำเกียง อันพาให้บ่อยากหนีละน้อ อันว่าสาตามาแม่นตกหนี อันจำหนีลำคออยู่ อันข้าวโพดบ่พอเอ้ย คันแผ่นดินท่อหมากบ้า คันเป็นฟ้าท่อหมากเบี้ย ลำคอม้วนกระดูกดอมในทอน โอ้ย นี่แล้ว บุญเอ้ย จังว่าเหลียวโนเห็นหน้า อยากคือหน้าเพื่อนสาวใหม่ อลีใดคนคือเอ้ย บาดลำยับโนเข้าใกล้ อันหน้าเหือเพื่อนแต่ดนละโน อันว่าคันบากลำแม่นได้น้อง คันว่าเขาโนแลน้ำ บ่ให้ไตละตามตัก คันว่าหลัวโนแลฟืน บ่ให้เคืองละมือน้อง สาวเอ้ย เจ้าผู้ต่อแม่นล้อหลอง คันกินดองบ่ส่งข่าว บ่าวหมอลำแม่นแน่เด้อ คันมีผัวให้บอกอ้าย อันมีสู่บอกสายในทอน โอ้ย นี่แล้วแม่นนางยกนอจากกำ อันหนแห่งทางใดละนอ เป็นคนไทยหรือคนเจ๊ก อันแขกเขมรลายวนยอ โอ้นอ ยังผู้งามแท้นอลา ใส่ยักษ์จ๋านอถามไทย อีหลีใดคนงามเอ้ย อันว่าคันว่านางนอเป็นไม้ พันล้านก็สิเอาละนอ โอ้ย นี่แล้วบุญเอ้ย เสียงบ่ดีอภัยบ้าง เสียงจางๆ อภัยแน่ แม่บักบ่ทันมีเอ้ย อันว่าเสียงคอโนแม่นแหบแหง สิลำได้บ่ม่วนหูละนอ สาวเอ้ย จังว่าเต็มแม่นที่ข่อย อันพายหอยนอแลไก่ ไก่เพิ่นขันนอจนจน อันหอยข่อยบ่ขันละนอ โอ้ย นี่แล้วบุญเอ้ย แก้วแก่นทองคำเอ้ย ดำโพดบ่พอละนอ อันว่าฝนตกยังแม่นหูเอื้อน กบกินเดือนกะหูอิ่ม สาวมาฟังแม่นลำเอ้ย บาดหมอลำแม่นอินตอง หลงละโนนอฮักน้อง บ่มีมือสิอิ่มเป็นละนอ
เสร็จแล้วนะครับ ไฮ่นี่ ใช้เวลาประมาณ
เอาหนอ เอาละ
ชั่วโมงกว่า
เพียงนี้
ถากล้าเนี่ย
ที่มันมาไล่
ดำที่ดำห่าง ผมอยากดำห่างกับเพิ่นอยู่
ส่วนศิลาลงแล้ว โอ้
เหลือแต่ไฮ่นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้น่าสิ 4-5 โมงแล้ว อ่ะ แม่เฒ่าผม <laughs> ลกกล้าต่อ
ลกกล้าต่อ
สู้ๆ ครับ โอ้ ฝั่งทางพุ้นมันก็ดำนา ฝั่งทางพุ้นก็ดำนา ฝั่งพุ้นก็ดำนานะครับ
ทำนี่ดำ เขาไปเอาหนูทำเมื่อยแล้วก็พาเดี๋ยวเมื่อ
เมียดอก เดี๋ยวเฝ้าเมีย
แม่ออกมาเสือดำ
เออ
แม่มันฆ่า เสือลกกล้า ฆ่าได้ใช่ไหม
มีแต่วัยรุ่น ไอ้โจ้อยู่กับหลาน กี่ไปเวียดอยู่นี่
มื้อแลงก็แล้วล่ะ
เออ นั่นน่ะ
ทำได้กล้าแล้วแล้วมื้อแลง
เออ
ถ้ามันบ่ได้กล้าก็บ่แล้ว
เออ
คันทำดำนั่นน่ะมันไม่ยากดอก มันไวนิดหน่อยเขาก็มาไว
เออ
หลักกล้านั่นน่ะมันบ่ได้ ลกยาก นี่ก็ลกกล้านี่ค่ะ
ไป เอาเมียก่อน กินน้ำกินในกันครับพี่น้องคนนี้
เอากล้าไว้ก่อน
เสร็จแล้วห้องหนึ่ง ไปครับวันนี้พี่น้อง เข้าบ้านครับ ไปกินข้าวอยู่บ้าน ไปหาน้องสันวาก่อน พ่อเฒ่าผมบ่เข้าในบ้านนะครับ พ่อเฒ่าผมนี่เข้าทั้งคน นิดหน่อย เข้าแล้ว เข้าบ้านแล้ว ผมไปลกกล้าอยู่ ลกกล้ามาได้ซองกระหยังนี่นะครับ ค่อยสิเข้า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เอาไปกินข้าวอยู่บ้าน พ่อเฒ่าผมก็ว่าเราบ่เข้าว่าเราสิกินข้าวอยู่นี่แล้วคาดยัง เดี๋ยวอยู่ไฮ่นี่ครับ มื้อแลงสิดำไฮ่นี่มันแล้ว อ่ะ เห็นถ้าผมแต่งห่อข้าวไปอยู่ ไป เข้าบ้านครับพี่น้อง เข้าบ้านก่อนครับบัดนี้ คันแท้ก็สินิดหน่อยจังซี่ล่ะ ส่วนห่างๆ จะเป็นผมดำครับ โอ้ มาทางนี้แล้วแม่
เอาบักอ้ายมาแล้วบ่
มาแล้วบ่ อีพิงไข่ว่าติ แล้วก็บักอ้ายมาเอายาดอก มันพังออกมาอยู่ เอามาอยู่ อันนี้เป็นลาดหน้าเฮียพี่น้อง
บ่ มีบ่อนซื้อแล้วบ่มีบ่อนไปแล้วค่ะ
มีพิงบ่น่ะแม่นบ่
บ่ยังบ่กิน
อ๋อ
แค่อีหลายยังเป็นตะลิ่งจะมันขึ้นมายังมา
อืม
ต้นโห
ไปกัน ไอ้หัวยัน งัวยันควายเขาครับพี่น้องยามนี้
ควายเขาเมื่อซะ
งัวควายเพิ่นบ่ได้ปล่อยเด้
เมื่อก่อนแล้วลูกยังไข่เบะยังอัดตอนนั้นเมื่อก่อนลูก
ไป กุ๊กกู มาแล้วจ้า โหโห ปะปะ ปะปะปะ อินโด โหโห ใครสิมาโขน้ำพ่อวะ สันว่าเออพ่อมาแล้ว เฮ้ยเบะมา แล้วมาทำไมล่ะกำลังมา อีหกมา ทันมา อีจากก่อน จ้า จากก่อน
จ้าก่อนดีจ้าก่อน
ดี ดีจ้า ถึงแล้วนะคะ โยโยโย โอ้โอ้อยากกินหอดพ่อบ่ลูก โอ้ปอโอ้โห พ่อว่าท่านโน ปากประแดกคัก โห อ่ะ กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดหยังกินละ
ปิ้งปลาไว้อยู่
เออ เออ
ปิ้งปลากับอันสิต้มหน่อไม้ไว้
เอาครับพี่น้อง ประเทศเราสั้นละเอา ผมขอตัวไปล้างเนื้อล้างตัวก่อน ครับ
ตอนแรกมื้อนี้น้องผาก็ได้มาดำนากับไอ้มัด น้องผาก็มากับไอ้มัด ไอ้มัด
สวัสดีครับ
อีพ่อก็ดำนาถ่าอยู่ ตอนนั้นมาอยู่ผู้เดียวถ่า เมื่อเช้านี้น้องผางบ่ได้มานำ มาแต่ไอ้มัด ตอนแลงก็เลยว่ามานำ เอาลูกปะไว้นำอีแม่ก็เลยมา อยากมาดำ เครือมันแซงโคตรหลายเลย มันแซงกินดิบได้แม่น น้องจะขุดเด้ ไม่มีใครขุดนี่ หลายนะ เครือมันนะ คือสิหัว คือสิใหญ่คักนะ
ปลูกไว้บ่
บ่ มันธรรมชาติ มันที่กินดิบได้ ต้มหวานแฮงแซ่บเด้ มันนี่
จ้างว่า ไป หน้าค่อยป่าข้างบนบ่
พุ่นนะ เดี๋ยวไอ้ป่าเถียงนั่นแหละ มีก็พุ่นได้นะ
ลงมาทางพี่
บ่ฮู้แล้ว ไป เอาลงไปดำนาไป
ฮะ
เนี่ยมันค่ำ
ถือกล้องอยู่นะ
อ่ะ ให้เราเอาตั้งกล้าจะไปดำ เอาบ่เอากล้าลงไปหน้าวะ
เรื่องแล้ว
เอากล้าลงไปหน้าวะ เอาต้องหามลงไปเลย กล้างามหน่อยเนาะ ลกง่ายบ่เนี่ย
ง่ายอยู่
เอาต้องหามกล้าลงไปเลย
ใส่กระยัง
ใส่กระยัง เพราะว่า เออ บ่ใส่กระยังแล้วมันคร้านไปหยิบเอา แม่นบ่ล่ะ ไป เอากล้าลงไป หามลงไป
หามได้อยู่บ่
ได้
หามไปยังจับยังสิรถ
บ่เนาะ บ่ได้ บ่ได้
เอาก็ลากไปนำน้ำนี่นะ ค่อยบ่หนัก ปล่อย ลากไปนำน้ำ เออ มันค่อยบ่หนักนี่ ไหน <laughs> ก็หนักละติ
วางไว้ก่อนหนักแฮง
เอา ลากไปเอา ให้ว่าภาพกันเนาะเมียเอ้ย ให้ได้ลากไปดอก มันก็บ่แม่นเบาๆ เนาะ ฮะ ใช่อันก่อนบ่ ของอ้ายขาดแล้วมื้อเช้านี่ เออ หยิบได้อยู่บ่ ปาดถิ่มเลยพุ่น มันบางๆ นึงเนาะ มันถืกขี้หินทาง นามันเป็นขี้หินมันเลยขาด
อ้ายไถนาให้ได
ขาดไฮ่นี่ล่ะ เออ ขาดไฮ่เทิง มันลากเด้
ย่างลงหวา
เออ
ลากลงหวา มันย่างลง
บ่ ไถนามันลาก ขาดนามื้อเช้านี่ ลาก เออ
เจ้านะ เจ้ามาแล้วพุ่นนะ ตอนนี้เรานี่นะ แต่นายดี คือนายดี
ไอ้จุ่มนี่ ซื้อนานี่นี่พุ
เปลี่ยนเฮือน
ฮะ
ซื้อเก่าไปขาย
เปลี่ยนเฮือนนะไส
เฮือนเก่า
เฮือนเก่าไอ้ริว เฮือนเก่าไอ้จุ่ม ไอ้ริวสิอยู่
ม้างเฮือนเก่าไอ้จุ่มมาเฮ็ดกะไผ่ จุ่มมันขึ้นอยู่เฮือนดิน
อันนั้นเฮือนนะบ่อนนั้น ใกล้นาเฮานี่เฮือนไผพุ เฮือนดินเพิ่นกำลังก่อนะ
เฮือนสู้เด้อนะ
เฮือนตาสู้ตินี่ เจ้าเฮ็ดจังนี้ทำไว้ท่วมติ
เดี๋ยวมันท่วมเขาอยู่แต่ไหน มันสิปลูกเฮือนไผ่สูงเหรอ
คือว่าอยู่เอ้า ตอนเขาตาพรเฮ็ดยังง่ายๆ เข้า
เอาน้ำพวกหนองสระมัน
หลกกล้าแล้วครับ
หลกง่ายกว่าเก่า กล้าก็จะดีเนาะ
ฟ้าฮ้องแล้วอันดังสีนวล
กล้าจักมื้อนี่
มื้อหว่างที่เฮา เริ่มปิดเอาแล้ว ประมาณทิดกว่า
เนี่ย
ประมาณทิด
ฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ย ตอนเจ้าก้มแม่นหน้าไห้ ก็ยังเว้าว่าบ่ลืมนั่นเอง
นี่ซุมนี้อ้ายลกไว้นี่
เอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นน้อง ตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า อันนำกันนำกินนำ สวรรค์เมืองแม่น
ยุงกัดบ่
คันว่าคันนอมาความ ก็ยังเพี้ยนว่าแมวนั่นเอง
เอาไว้จั่งซี้เห็นบ่
ใกล้แล้วแล้วบ่ไอ้ตู่
ตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า คันตายดับ
นาขี้เป็ดก็บ่ทันได้ดำติ
คันตายวายเจ้ากะเออ บาดมาถึงนอสู่มือ
เอาคนเดียวไปดำ
เป็นสังเจ้าเล่าลืมนั่น
นะ
เอ้ย ลงเลย
พุ่นมาใกล้ๆ นาป่าค่ะ
หาเพิ่นสิมาแบกเอานะ
แม่น โอ้ย ตก
โอ้ย ตกกะ
นาอยู่พี้จักไฮ่ซะไอ้ตู่
เวียดแล้วมันแบกก็ไม่นั่งแบกบ่ไหวเด้อ
บาดว่านกนกเขานอน ก็ยังเอาแก้มแม่นกายไม้
แม่สิลุกใส่
บาดกินตองเจ็บป่วยไข้ เสียวแก้มกายผู้ใด